เอาละครับทุกคนก็สวัสดีครับอยู่กับ Poom pro อีกแล้วนะจ๊ะซึ่งวันนี้เรามีภารกิจก็คือในการอุ้ยอุ้ยดังดังดังทีดังครับ ก็มีภารกิจก็คือในการ ปล่อยมวลมหาประชาวัวตรงนี้นะครับ ออกไปสู่โลกภายนอก แล้วก็ฆ่ามันด้วยดาบนะครับ ดาบแล้วก็เอามาทำหนังแล้วจะ enchant ในตรงงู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 นนะครับ ก็เดี๋ยวทุกคนอาจจะเห็นได้ว่าผมมีธงอันเนี้ย ทำไมเยอะจังทำไมมีตั้งโอ้โหเยอะมากมายครับ เนื่องจากว่าผมเนี่ยแบบ ไอ้โจพวกนี้ทุกคนมัน spawn ทีใช่ไหมมันแบบ spawn แบบทีละเยอะๆไง แล้วนี่ โอ้ตาย เฮ้ยที่เต็มตรงนี้เนี่ยครับเดี๋ยวเราไป ไม่ทุกคนเราจะปล่อยมันก่อนแล้วก็ขยายพันธุ์ด้วยวีของล่างตรงนี้ ปล่อยโอเคเอาวีตนี้ไปขยายพันธุ์นะครับ โอเคเดี๋ยวตอนนี้ถึงเวลาเที่ยงแล้วเดี๋ยวเราก็ไปปล่อยมันแล้วกัน อ่ะอยู่ไปเนี่ยถ้าปล่อยทีเราไม่ได้อ่านนี่แย่เลยนะ อ่ะหนึ่งสองสามปล่อยครับ ออกมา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  ออกมาหมดมาหมดออกมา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  ออกมาเร็วออกมาเร็วออกมาเร็วออกมาออกมาออกมา ออกมาออกมาออกมา ออกมาออกมาออกมาทุกคนมา ทุกคนมาทุกคนออกมาเร็ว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  โอ้ my god เยอะจะจัด ออกมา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  โอเคโอเค ดินเก็บไหนวะนี่ ถ้าไม่เป็นโอ้ยเพชรประมาณนี้เลยผมขุดทั้งวันทุกคนทั้งวันกว่าจะได้มาขนาดนี้เนี่ย หนึ่งชุดหนึ่งชุดหนึ่งชุด โอเคน่าจะพอแล้วมั้งกับการอุดในตรงนู้นนะทุกคน อุ้ยอุ้ย เดินบ้านผมต้องระวังนะครับคุณจะโดน เบอร์รี่สอยตายได้นะครับบอกเลย ไม่ได้โกหกนี่คือเรื่องจริง ส่วนฟาร์มข้าวก็กำลังจะโตนะครับผมก็ไม่ได้เล่นเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยไอ้เนี่ยเพราะว่าผม ไป ทำงานมากกว่าทำงานเป็นพวกเรียนมากกว่าแต่ก็ลงคลิปทุกวันนะเห็นไหมโอ้โหสุดยอดเลย อุดน้ำแล้วกันผมไม่สนใจน้ำนี้แล้วผมมีบ่อน้ำของผมอยู่แล้ว พอมาวางเยอะ monster ก็เลยเกิดถือว่าเยอะ ระดับหนึ่งเลยอะ โอเคเดี๋ยวผมไปหา torch เพิ่มก่อนอุ้ยจะมืดละ อุ้ยไม่มีโล่ด้วยชิปเป่งเลยไงผมเพิ่งใช้โล่สู้กับไอ้พวก โอ้โห skeleton ทองผมว่าผมต้อง fight กับมันสักครั้งแล้วล่ะเว้ย เอาล่ะ เอาครับทุกคนก็ตอนนี้ผมได้เอาของมาละ เนาะ โอ้ย ถ้าตรงนั้นใช่ไหมจะมีอุ้ย skeleton หนึ่ง ทำไมกล้าอย่างเงี้ย อ้าแครอทกู เอ้ย แกตามแครอท โอ้ไม่ สิบหาย เสียงอะไรวะ โอ้แม่มดเลย อย่าเดินอย่าโดน ร้อยแตกไปละ เสียงเหมือนแม่มดเลยเมื่อกี้ แฮ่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 มันอะ เสียงหัวเราะ คงต้องเสี่ยงแต่คงต้องขอลอย ยิงตัว creeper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  sorry sorry ผมพูดคำหยาบคาย ออกไป อุ้ยอือหืออือหือ my god กับ ชิบหาย ถ้า skeleton ซ้ำเมื่อกี้ผมตายแล้วเนี่ยปิดตำนาน Poom pro to playzs ทุกคนเมื่อกี้ โอ้วิ่งดีที่ วิ่งวิ่งเลยพี่ตูน หนีหนีหนี แมงมุมยุบยับ ปัง ปัง โอ้ ชาเรือใส่กับวัวอีก นับล้านตัว ทุกคนจง เวเรียบร้อยนี่ไง ไม่ได้ไม่ได้กับมานี่ได้ ผสมพันธุ์กันซะ ชาติวัวจะได้ก้าวไกล เพราะวันนี้ผมจะได้ทำชั้นหนังสือแบบอะไรที่เอ็นชั้นหนังสือผมได้เยอะเลยนะ ตัวแรก ขอโทษกัน ลูกหลานยังต้องอยู่ลูกหลานยังต้องอยู่ ลูกหลานยังต้อง ลูกหลานยังต้อง อยู่ อยู่ โอเคครับลูกหลานยังต้องอยู่นะครับ เดี๋ยวมันก็โตเดี๋ยวมันก็โตไม่ต้องห่วงนี่ไม่ใช่การทารุณกรรมสัตว์อย่า ปัง โอ้โห ยอด เสาร์นี้ต้องโตในอนาคตแล้วก็เดี๋ยวจะต้อง เราจะต้อง ให้ผมผลิตผมนะ แค่เดี๋ยว let's go ครับเดี๋ยว คนจะต้องขยายพันธุ์ในนี้อยู่แล้วก็เดี๋ยวผมต้องหาหนังทำ ทั้งสองเนี่ย แต่ ได้เนื้อ ปังอุ๊ย ปังปัง ได้แต่เนื้อเว้ย เพ่นผ่าน สองทีก็ตายแล้ว ผมต้องใช้หนังใช่ไหม ประมาณนี้ได้ปะ ใช้ ผมมีอยู่แล้วอันนี้ไม่ดีไอ้นี่ก่อน push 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 เอาล่ะผมเล่นไอ้ไม้อะไรวะเนี่ยทอนไม้สนมาละซึ่งผมมีเยอะมากคงผมเป็นคนที่โละ สนฝั่งนี้ไหมโล่งโจ้งเลย ผมไม่ได้โละออกไปเว้ย push 3 4 4 5ได้ปะถึง5ได้แค่5เหรอ3 4โอ้ได้แค่4ถือว่าเยอะอยู่ถือว่าเยอะอยู่โอเคไปครับเดี๋ยวเราไปเอาไปเลี้ยงอุ้ย control ใน control คิดว่าผลไหมมันแปลกๆว่ะ โอเคนี่ประตูนรก สร้างทางแล้ว น้องฟ็อกหรือน้องหมาเอง1 2ถึงไหม ไม่ถึงโอ้เป็นเรื่องที่มัน เป็นคีย์บอร์ดไอ้ไม่ control ผมแปลกๆว่ะ มันต้องกดตรงๆนี่ว่ะ ผมต้องเอาเป็นความไปสับมันดิ แบบนึงขออนุญาต ขวานแล้วเอาไปสับถึงมันจะได้รูปมาตรงดีๆทุกคนประมาณนั้น เอา เฮ้ย ทำไมเป็นเงี้ย เฮ้ยเกินไปโอ้โห โคตรเปลืองไม้ อะไรวะก็ทำตั้งนาน โหอะไรอ่ะผมอ๋อ ทำไม โอ้สุดอินโอ้โหยังมีไม้อยู่ขอบคุณพระเจ้า โอ้โหสุดยอด เฮ้ย แค่นี้แหละแล้วก็ โอเค ไป แล้วผมจะคิดว่าจะวางแบบว่าสามเหลี่ยมแยกออกไปอีก แบบนี้แบบนี้ และแบบนี้ ห้องคุมได้9แล้วครับได้9 efficiency ไล่มน เวทโอ้โห ผมลองได้ไหมวะประสิทธิภาพ9เลยเหรอ ยังระดับ2อยู่เลยผมต้องการแบบระดับ3โอ้โห ลายโอ้โห เฮ้ย ไม่ธรรมดานี่หว่า